ไม่อยากให้เขาเจ็บไม่อยากให้เขาทรมานแล้วอะสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือแต่งงานกับเขา
อยากบอกเขาครับขอบคุณมากนะ ที่ทำตามสัญญา ที่ดีใจครับที่เขาทำความฝันได้ ผมไม่ไหวแล้วครับ
ความฝันของติ๊กก็คือการแต่งงานเสียดายมากครับเพราะว่าถ้าอย่างน้อยอะติ๊กอยู่อะเรายังจดทะเบียนสมรสอะติ๊ก
สมรสเท่าเทียมที่สายไป ย้อนดูสมรสเท่าเทียมที่สายไป เป็นเรื่องราวความรักของคุณทิวและคุณติ๊ก คู่ชายรักชายที่คบกันมานาน 13 ปี ได้จัดงานแต่งสานฝันชีวิตสุดท้าย ก่อนจากกันไปตลอดกาล ไม่มีโอกาสได้ทำสิ่งที่วาดไว้ด้วยกัน ที่อยากจะแต่งงาน จดทะเบียนสมรส สร้างอนาคต เหลือไว้เพียงความทรงจำที่อยากจะทำด้วยกัน
จุดเริ่มต้นเลยครั้งแรกเขาเป็นริดสีดวงครับแล้วเขาก็คิดเขาถ่ายเป็นเลือดเขาก็แค่คิดว่าเป็นริดสีดวงกินยาก็หายอะไรเงี้ยครับเสร็จพอแล้วเขาเป็นคนที่ทำงานหนักเขาชอบเขาจะสนใจงานมากกว่าสนใจดูแลสุขภาพตัวเอง จากริดสีดวงหายไปปุ๊บ กลับมาอีกรอบนึงมันเหมือนเป็นฝีอะครับเหมือนเป็นฝีพอเขาปวดตอนนี้เขาปวดเสร็จแล้วพอเป็นฝีปุ๊บฝีเนี่ยก็กลายเป็นมะเร็งครับแล้วก็ รักษาการให้คีโมการฉายแสงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้มะเร็งอ่ะเราสู้กับมะเร็งไม่ไหว พอมะเร็งลุกลามไปหมดแล้ว ล่าสุดก็คือเขาเป็นไตด้วยไตวายด้วยซึ่งเขาต้องเจาะที่คอเพื่อฟอกไตแต่เราไม่อยากให้เขาเจ็บไม่อยากให้เขาทรมานแล้วอะเพราะว่าเขาทนมา2 ปีแล้วอะคุณหมอบอกว่าไม่รู้ว่า ไตวายอะครับมันจะกำเริบเมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่าคนไข้จะหลับไป แล้วไม่ตื่นอีกเมื่อไหร่ก็เลยขอคุณหมอกลับบ้านดีกว่าแล้วเราจะได้อยากทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำ ดีกว่านอนอยู่โรงพยาบาลแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลย เรามีแผนการในการใช้ชีวิตนะครับค่อนข้างเยอะว่าเราจะมีบ้านด้วยกันนะเราจะแต่งงานกันเราจะไปเที่ยวด้วยกันแต่พอติ๊กป่วยนะครับมันไม่สามารถทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือ แต่งงานกับเขาหลังจากที่กลับจากโรงพยาบาลแล้วอ่ะคืออาการเขาไม่ค่อยดีเลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า แต่งงานกันนะเขาก็ดีใจไม่คิดว่า ทิวอ่ะจะทำ วันนี้ให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆติ๊กก็จะร้องไห้ออกมาติ๊กก็บอกว่าดีใจมากที่คือปกติค่ะเขา อาการเป็นแบบนี้เขาจะไม่ค่อยสู้แหละแต่พอเราบอกว่าพรุ่งนี้ อย่าหลับลึกนะก็คืออาการโรคไตนะครับมันจะหลับลึกมากอย่าหลับลึกนะเดี๋ยว 7 โมงเช้าอ่ะเดี๋ยวพิมพ์มาแต่งหน้าให้นะติ๊กจะเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุด เลยในชีวิตแล้วเขาก็ตื่นเองแต่ปกติเขาจะไม่ตื่นเลยครับปลุกไงก็ไม่ตื่นเขาก็ตื่นเองมาให้พิมพ์แต่งหน้าให้เนี่ยอาการเขาจะเป็นประมาณนี้ครับก็คือจะนอนจะไม่หลุดไม่รับรู้อะไรเลยครับ พูดกันทุกวันเลยครับแต่ว่าคือพูดบอกว่า ทิวต้องอยู่ให้ได้นะถ้าวันหนึ่งที่ไม่มีติ๊กแล้วก็บอกว่าถ้าวันนี้เราอะ ยังไม่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันไม่เป็นไร ติ๊กก็อยากไปเชียงใหม่ใช่ไหมติ๊กอยากนั่งเครื่องบินใช่ไหมแต่ถ้าวันหนึ่งติ๊กไม่อยู่แล้วติ๊กทิวเอากระดูกติ๊กอะไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยนะ เราใจไม่ดีเลยร้องไห้เลยพี่ก็คือแบบว่าเนาะ คนเราอยู่ด้วยกันมาตั้ง13 ปีแล้ววันหนึ่งมาบอกว่าเฮ้ยเราจะตายแล้วนะเธอช่วยเป็นธุระให้เราหน่อยครั้งสุดท้ายในชีวิตเธอช่วยเอาชุดสีขาวๆชุดสีขาวสวยๆใส่ให้เราในโลงได้ไหมขอโลงเป็นสีขาวด้วยนะเพราะติ๊กชอบสีขาวแล้วก็ขอดอกไม้หน้างานศพเป็นสีขาวด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบจริงๆมันต้องเป็นงานแต่งหรอไหมอะ
อือฮึ
ที่เราจะพูดอย่างนี้ว่างานแต่งเราต้องเป็นธีมอะไรอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันไม่ใช่งานแต่งมันเป็นงานศพเขาก็เลยสานฝันของเขาให้เป็นจริงก็คือแต่งงานก่อนที่อะไรมันจะสายไป
ค่ะพี่
จริงๆอยากจะบอกติ๊กว่า ไม่เป็นไรเราจะทำตามความฝัน ให้ได้ทุกอย่างถึงแม้วันนั้นเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราจะทำให้ได้
อืม
เนาะ แล้วอ้วนมีอะไรบอกอยากบอกเขาเปล่าอ่ะ
ว่าอยากบอกเขาครับขอบคุณมากนะ ที่ทำตามสัญญาถึงแม้มันจะไม่ใช่งานที่แบบ ว่า มางานที่มันยินดีครับ
อือฮึ
อยากจะบอกว่าโอเค ผมดีใจที่แบบว่าที่ดีใจครับที่เขาทำความฝันได้ ผมไม่ไหวแล้วครับ
ตอนที่จับมือแล้วเขาก็สิ้นไปเลยใช่ไหมครับก็คือเขาก็ไม่ได้พูดอะไรครับเขาก็แค่บอกว่าเขาหายใจไม่ออกทิวก็เลยบอกว่า คือตั้งสติแล้วบอกว่าก็จับมือเขาก็บอกว่าติ๊ก ติ๊กอะฟังทิวนะ ติ๊กอะได้บวชพระนะติ๊กได้ทำบุญใหญ่มากเลยนะ จำได้ใช่ไหมเขาบอกว่าจำได้แล้วติ๊ก มีความสุขไหมที่เราแต่งงานกันติ๊กก็บอกว่ามีความสุขมากจำภาพอันนี้ไว้ให้ดีนะอย่าลืมนะจำเอาไว้แล้วก็เอาความสุขนี้ไปด้วยจับมือแล้วก็ไปเลยอะครับอันนี้ไม่เคยอันนี้พูดจริงๆเลยว่าไม่เคยครั้งแรกก็เลยครั้งแรกก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละ ก็คือเสียใจแล้วก็ช็อกมากตั้งสติไม่อยู่เลยลึกๆนะครับเสียดายมากครับเพราะว่าถ้าอย่างน้อยอะติ๊กอยู่อะเรายังจดทะเบียนสมรสแต่ติ๊กความฝันของติ๊กก็คือการแต่งงานหนึ่งมันเป็นใบยืนยันว่าเราแต่งงานกันเราก็ใช้ชีวิตคู่กันอันเนี้ยมันคือแบบเสียดายแต่อีกใจนึงคำว่าเสียดายเราเก็บไว้ดีกว่าเราจะต้องดีใจกับเพื่อนร่วมโลกเราที่มันเท่าเทียมกันหมดแล้วไม่ว่าหญิงหรือชายชายหรือหญิงจะเป็นชายชายหญิงหญิงวันนี้เราต้องดีใจกับพวกเขามากกว่าครับติ๊ก วันนี้สิ่งที่เราสู้อ่ะกับสมรสเท่าเทียมอ่ะมันผ่านแล้ว พี่ใหญ่ติ๊กภูมิใจกับพวกเราเราภูมิใจกับทิวเราไม่สูญเปล่าเลยที่เราสู้กันมาทุกวันนี้คือคิดถึงมาก็คิดถึงทุกวันเลยแล้วก็ยังย้อนความทรงจำเก่าๆคือถามว่าณจุดเนี้ย จากตอนแรกๆที่รู้สึกว่าเฮิร์ตหนักมากเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนเพราะปกติใช้ชีวิตกันมาก็คือ2คนเนาะแต่ทุกวันนี้ ก็คิดว่า ถ้าฉันอยู่ฉันจะต้องสู้ในสิ่งที่เราฝันไว้และทำตามความฝันของติ๊กทุกๆอย่างให้เป็นจริงให้ได้
การต่อสู้ที่ยาวนานเพื่อความเท่าเทียมใกล้เป็นจริงแล้วค่ะ แม้ว่าระหว่างทางต่อสู้จะมีคู่รักหลายคู่ที่ต้องจากกันไป ไม่ทันอยู่รอสมรสเท่าเทียม แต่ความรักไม่ว่าจะเพศไหนก็งดงามเสมอค่ะ เพราะทุกคนเท่าเทียมกันจริงๆ